สวัสดีครับผมวันนี้ช่างใหญ่ นั่งอยู่ร้านกำเนิดซาลอนนะครับปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทมนะ วันนี้นะครับช่างใหญ่จะมาสอนนะครับตัดผมทรงบ๊อบทุยกลาง ภาษาอังกฤษว่าเขาเรียกว่า graduate bob นะหรือว่า graduation bob ก็ได้นะ เป็นการยกทุยขึ้นนะครับไม่ใช่บ๊อบนักเรียนนะไม่ได้บ๊อบ standard นะ เป็นบ๊อบที่มีความทุยขึ้นนะครับเป็นยอดนิยมนะ ถามว่าสั้นขนาดไหนอะ ครับ ถ้าจะเอาสวยๆก็ประมาณถ้ากลางคอกำลังสวยนะ ครับประมาณนี้กลางคอ ทุยก็ทุยต่ำกลางสูงก็ไปอยู่หน้างานมันว่าลูกค้าเนี่ย เขาหัวบางไหมหัวทุยไหมนะครับ เดี๋ยวช่างใหญ่จะแบ่งผมนะครับ แบ่งแสกกลางนะครับแล้วก็หวีป้ายไปด้านซ้ายขวานะ ป้ายไปด้านซ้ายป้ายไปด้านขวา ครับ แล้วก็แบ่งผมนะครับมุมฉากขึ้นนะหรือ A-line นะ A-line แล้วก็อะไร แล้วก็ยกขึ้นนะครับ ชั้นที่3ยกขึ้นเท่าไหร่90 องศาเลยตัดซิกแซก ความยาวกออากาศประมาณไม่เกิน4 นิ้วนะ กออากาศคือประมาณการแล้วนะครับ มันไม่ได้4 นิ้วเป๊ะนะ ในเหลือบบวกลบนิดหน่อย ยกชั้นที่3นะครับ90 องศานะครับแล้วก็ตัด ยกชั้นที่1ที่2บวกกันเลย45 องศาแล้วตัดซิกแซก เราคาดการณ์ว่าเราจะตัดประมาณนี้กรอบทรงนะ ครับตัดเผื่อๆไว้หน่อยนะครับ ให้ลูกค้าสั่งขยับก็ได้นะถ้าเราไม่มั่นใจนะ เราอาจจะเผื่อยาวกว่านี้ได้อาจจะ4 นิ้วครึ่งก็ได้ อย่าไป4 นิ้วเป๊ะเหมือนช่างใหญ่นะ เผื่อว่าตัด2 รอบก็ได้ เดี๋ยวถ้ามันสั้นมันจะออกตัวไม่ได้ นะครับ ดึงผมนะครับ45 องศาแล้วสับแซก นะ ผมลูกค้าจะมีปัญหาเรื่องมันเป็นเป็ดนะกระเดิดขึ้นมาเนี่ย แล้วก็กดนะครับกด ให้ผมมันครับชิดต้นคอแล้วก็ตัด ใช้หวีด้านไหนใช้หวีด้านถี่นะครับ แล้วก็ตัด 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 หวีผมลงมานะครับกดให้ ชิดต้นคอแล้วก็ตัด เก็บรายละเอียดนะ หวีโน้มไปไหน หวีโน้มมา ตรง center นะผมอะไร ผมคันนะแอบดึงลูกค้าเลย มันโดเดอย่างเงี้ยนะครับ ขวางหูขวางตา ไม่มีใครกล้าดึงหรอก ถ้าไม่ใช่ช่างนะ โอเค ครับแล้วก็ยกผมขึ้นนะครับชั้นที่ 4นะครับยกขึ้นนะตัดเท่า guideline ให้มันประกบกันครับ ชั้นที่3นะครับ แบ่งผมเป็น section นะครับที่ขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นนะ ทำไมต้องตัดละเอียดตัดทีๆ เพราะว่าอะไร 1ลูกค้าผมบางนะ2นะครับ ถ้าเราตัด น้อยชั้นนะครับตัดแบบหยาบๆนะมันจะเป็นหนูแทะนะมันจะเป็นแมลงสาบแทะนะ เราต้องการจะให้มัน connect กันทีละชั้นทีละชั้นนะ เขาเรียกว่าตัดอะไร basic นะ โน้มผมด้านขวามาประกบนะเห็นไหม เอาชั้นที่5นะครับลงมา ยกผมตัดซิกแซก45 องศานะ เคล็ดลับก็คือผมจะตัด point cutting แบบถี่ๆนะไม่สับเข้าไปลึกนะ ต้องการเพิ่มเนื้อผมให้ลูกค้านะครับไม่ให้ลูกค้า ผมบางไปกว่าเดิมแล้วนะครับ เห็นไหม แล้วเราก็อะไร นะครับ ลากชั้นที่6นะครับลงมาตัดนะ ลากชั้นที่6นะครับ แล้วก็ตัด
ผมสวยตรงเหมือนผมใดไหม เหมือนผมใดไหม
ชั้นที่7นะครับลากลงมา
มันคือ คือกาว หรือว่ายิ่งใดก็ยิ่งสวยอันนี้คือต่อแห้งหรือว่า ธรรมชาติความยาวข้างล่าง ความยาวดีไหม ความยาว ข้างบนและล่างมีเห็นเลย สองสี่ มันดังขึ้นฟังเลย ข้างล่างสองข้างบนสองดัง เขาพูดเลย สองสี่สองสองดัง
ครับ
พูดไว้วันนั้น
เรียนคอนิดนึง หวีผมนะครับเอียงคอนิดนึง ข้ามหูนะครับแล้วกดให้ผมกระเดิดขึ้นมานะครับ หวีข้ามหูนะครับแล้วก็กดแล้วก็ตัด ตัดอะไร เข้าฐานข้างหลังนะ หวีลงมาเลย45 องศานะครับตัดที่แซก ข้างหน้าก็หวีโน้มนะครับ หวีโน้มมานะครับแล้วตัดตรงๆเลย เนื่องจากต้องการให้ผมมันหนานะ ผมตัดตั้งแต่ปลายจมูกลงมานะ หวีข้ามหูมานะครับ กดผมเหนือใบหูนะครับแล้วก็ตัด เห็นผมมันจะกระเดิดเป็นเป็ดเลยไหมตรงเนี้ย ก็ต้องปล่อยนะมันเป็นธรรมชาติของเขา ถ้าเราตัดโชคก็สั้นอีก
อืม
ตัดไป ซิกแซก นี่ก็ตัดตรง โน้มไปข้างหน้าแล้วตัด แล้วก็ตัด หวีเสยมาหลังบ้านครับ ลากนะครับยกขึ้น90องศานะ เราต้องการให้ทุยมันกลางเราถึงต้องยก90องศานะ ยกสูงเลย เพราะมันเป็นผมส่วนด้านหน้าครับ ที่มันเป็นชั้นที่7นะครับ เราลากมาตัดนะครับความยาวเท่าไหร่เราก็ต้องรู้ วัดเลยก็ได้ มีความยาวเท่าไหร่5นิ้ว แบ่งผมเป็นฮอตชูเกือกม้า จุดคราวนะครับกับมงกุฎนะครับเนี่ย จุดฟอนต์นะครับ จะเรียกอะไรก็เรียกสามชื่อไปเลย ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะ ตัดเลยครับโชว์ แล้วก็สไลด์ออกนะ หรือเสือมาหลังบ้านโน้มมาหลัง โน้มมาด้านหลัง135องศานะ ที่เหลือก็ตัดซิกแซกออก ถ้ามันบางก็ตัดตรงนะ ผมยืนตำแหน่งเดิมครับ แล้วก็ยกตัด บางช่อมันหนาผมก็ตัดซิกแซก บางช่อมันบางผมก็ตัดอะไร ตัดตรงครับ ความยาวพอไหมประมาณนี้
ได้
พอดีนะ ผมจะได้แต่งทรงนะครับเนื่องจาก ผมยังก้ำกึ่งนะว่าลูกพี่เขาจะสั่งสั้นขึ้นอีกหรือเปล่านะ ช่างใหญ่ก็เดาใจลูกค้าถูกนะเพราะว่า ครับพอแล้ว ครับเผื่อลูกค้าสั่งสั้นนะเราก็ต้องเตรียมใจไว้ ก็ให้ลูกค้านะครับถอดหน้ากากอนามัยออกแป๊บนึงนะครับเพราะเราตรวจสอบผมที่อยู่บริเวณ หน้าหูหลังหูนะครับตรงนี้มันจะชอบซ่อนนะสายหน้ากากอนามัยมันดึงขึ้นนะครับแล้วผมลูกค้าก็มันก็เดินนะครับ ผมบิดตัวไปบังนานะครับ แล้วก็ค่อยๆลากมันลงมาใจเย็นๆนะครับ แล้วก็เอียงคอนิดนึง นะ ลากมันมาสะพานใหม่แล้วก็ตัดนะ ตัดเก็บรายละเอียดออกตรวจสอบทั้งหมด3รอบนะ super check นะฮะเช็คแล้วเช็คอีก ถ้าลูกค้าไม่ไดนะครับก็ต้องสวย ทรงต้องสวยนะครับ ถ้าลูกค้าเข้าร้านไดผมก็ต้องสวยด้วย ไม่ไดก็สวยไดก็ยิ่งสวยนะ เพราะเราใช้เทคนิคนะครับ use subject with and die นะครับคือการ ตัดเปียกนะครับเป่าแห้งลงเทคนิคนะครับ แล้วก็อะไรขอโทษครับ เพราะว่าผมมันยังไม่ได้สไลด์นะ ยังไม่ลงเทคนิคนะมันก็จะพันๆกันนิดนึง ครับ ตรวจสอบเห็นไหม ที่มันบิดตัวไปมานะครับแล้วก็ตัดมา ตัดให้ละเอียดนะนักเรียนช่าง แล้วลูกค้าก็จะมาเองอ่ะ ช่างจะได้ตัดทุกวันนะบ๊อบเทบ๊อบทุย slope bob บ๊อบลาดชัน บ๊อบ graduate นะครับบ๊อบทุย กึ่ง twiggy ทรงฟาร่า unisex square layer นะครับ ทรงเสยสั้นเสยยาว มันก็จะวนกันอยู่แค่วันๆอาจจะมีลูกผสมนะครับ บวกนะครับทรงนั้นทรงนี้เข้าไป นะ ใช้หวีน้ำถี่นะครับลากผมลงมา ให้มันตก0 องศานะครับ แล้วเราก็อะไร ลากมานะครับแล้วก็ตัดนะ ตัด เราลากลงมาเหมือนจะ เป็นบ๊อบเทไม่ใช่นะ เนื่องจากลูกค้าก้มหัวนะแล้วผมก็ต้องตัด ให้มันเทไปตาม ศีรษะลูกค้านะครับแล้วก็ปรับองศาลูกค้านะให้ เป็นหัวตรงนะ แล้วก็ตัดนะคอนเน็ก ผมที่อยู่หน้าหูหลังหูให้มันเชื่อมกัน ไล่ข้อต่อนะ เทคนิคไม่มีอะไรหรอกครับก็คือ ตอนเราตัดเปียกนะครับเราใช้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยก็ได้นะในการกดให้ผมมันกระเดิดขึ้นนะ เพราะว่าผมด้านข้างมันมีหูใช่ไหม ถ้าเราไม่ใช้เทคนิคกดให้ผมมันกระเดิดขึ้นนะครับ เรามาลากตัดนะไม่ว่าจะตึงหรือจะตรงๆนะ พอปล่อยปั๊บมันโดนหูดันขึ้นไปนะครับฐานทรงตรงนี้จะแหว่งนะ เคล็ดลับตรงนี้ช่างใหญ่ก็บอกหมดแล้ว ครับ ก็ไปพัฒนาฝีมือนะ มันไม่ใช่ว่าตัด2หัวแล้วมันจะเก่งนี่นะ ต้องตัดเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นหัวครับ นะกะโหลกศีรษะแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหม ช่างใหญ่พยายามแก้งานให้ นะลูกศิษย์ดูทุกคน เห็นไหม ก่อนจะลงเทคนิคนะครับถ้า ผ้าคลุมซอยยังไม่อยู่ในสภาพที่ ปกป้องเส้นผมลูกค้าหล่นลงไปที่คอได้แล้วก็ปรับใหม่ เอาให้มั่นใจว่าลูกค้า ไม่เก็บเศษผมกลับบ้านนะก็โอเค นะครับทีนี้นะครับผมก็จะมาลงเทคนิคนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันหนาใช่ไหม ทำไมผมต้องเลือกลงตอนเปียกอะ ทำไมไม่เลือกลงตอนแห้ง บางหัวผมก็เลือกลงตอนแห้งด้วย ตอนเปียกด้วยนะครับดูหน้างานเป็นหลัก ผมลูกค้าอยากส่งนะผมต้องเลือกลงตอน แห้งนะครับผมจะได้ดูงานหน้างานไปด้วย ว่าผมเขาบวมตรงไหนนะครับฟูตรงไหน ถ้าตอนเปียกมันอมน้ำอยู่ นะครับลงมากๆไปเดี๋ยวมันจะบางอีก มันจะ control ลำบากครับผมก็สไลด์ผมหลังใบหูออกนะ เอา volume มันออกมันหนาไปหน่อย นะครับ มันจะผสมกันก้ำกึ่งนะครับระหว่างบ๊อบ นะครับ บ๊อบทุยบ๊อบเทนะครับสวิกกี้พวกนี้นะครับ ลักษณะรูปทรงก็คล้ายๆกัน อยู่ที่ว่าเราจะผสม หรือเปล่านะผสมทรง นี่หนาไปก็ back scissor เบาๆอย่าทำเยอะนะเนื่องจากอะไร ข้างๆมันมีหูนะครับ เวลาทำงานกับเวลาถ่าย YouTube สอนนักเรียนช่าง เวลาเท่าเดิมนะเท่ากัน ที่เพิ่มเติมคือผมพูดแค่นั้นเอง อธิบายขยายความให้มัน นักเรียนช่างเข้าใจนะครับ ประชาชนที่ดูๆอยู่ไม่เคย เรียนมาก็ดูออกนะครับว่า มันทุยสวยหรือไม่สวย มันสั้นหรือมันยาวครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนช่าง เรียนมามันต้อง ทำได้นะ ยก deep parting นะ ยกขึ้นมาก็ deep parting จากผมที่มันเป็นเป็ดกระเดิดใช่ไหม มันก็หายไปแล้ว มันจะมีความทุยเข้ามาแทนที่ ครับก็ half scissor ไปชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง นะครับ แล้ว backhand slide เพราะเราใช้หลังมือในการสไลด์ผมนะเนี่ย ใช้นิ้วอะไร ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนะครับของเรา มาปกป้องใบหูลูกค้าไว้นะครับ ถ้าพลาดก็หนีบมือตัวเองก่อนอันดับแรกนะครับด้านข้างนะครับ แล้วก็อะไร back scissor เบาๆ เอาออกไปอะไร 10% back scissor เบาๆ ตรงนี้มันหนาใช่ไหมเนี่ย มันหนาแล้วก็อะไร นะครับ half scissor ครับทีละชั้น back scissor เอาออกไปเท่าไหร่ 10% 10% นะครับลูกค้าไม่เห็นหน้านะเพราะฉะนั้นนะครับมุมกล้องอาจจะไม่สมบูรณ์นะ ก็เอาเท่าที่ได้นะเนื่องจากเป็นของฟรีนะครับค่าตัวลูกค้าก็เราก็ไม่ได้จ่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็เอาเท่าที่ดูได้นะ ครับช่างใหญ่ยกผมขึ้นแล้วก็สไลด์ เพื่อให้ผมมัน บางผิวนะครับ ให้มันตั้งยกกระบังได้ง่ายหรือจะ ลูกค้าจะไปใช้ชีวิตธรรมดา ประจำวันมันก็จะง่ายเนื่องจากอะไร ผมมันมี layer ดูลูกไล่ครับลูกไล่มา เห็นไหมลูกไล่อะ สำคัญนะ ตัดผมนะครับ เชิงต้องสวยลูกไล่ก็ต้องสวย นะครับ ก็หน้าประมาณนี้นะครับ ไม่ยกกระบังก็สวยนะครับ หลังจากลงเทคนิคเสร็จแล้วพี่อันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ เห็นไหมชอบไหม
โอเค
พอดีนะ ครับเห็นไหมความทุยอยู่เลยเมกะบางนาไปอีก ข้างหน้าแล้วก็ไดปัดไปเลย ไดปัดไปหลังบ้านเลย หรือว่าชอบจะย้อยก็สุดแล้วแต่ลูกค้านะ เขาก็ไดย้ำโคนหน่อยเยอะหน้าขึ้นนิดนึงพี่ ไดย้ำโคนนะ เพื่อให้โคนมันอะไร มันตั้งแล้วก็ปลายสะบัดไปด้านหลังนะ ครับ มันมีอะไร มันมีเทคนิคซ่อนอยู่นะครับลึกๆอยู่ข้างในนะดูให้ทั่วนะ ดูให้ละเอียดนะผมไม่สามารถที่จะอธิบายในเวลา30 นาทีได้นะ ลูกค้าก็รีบกลับบ้านนะ มาไกลเลยนะ มาจากบางนานู่นนะครับ นะ ชั้นที่1ใช่ไหม พอเราใช้แปรงงัดขึ้นไปนะ ฐานทรงมันก็ลอยขึ้นไปนะ คุณก็อย่าไปตัดนะไม่ใช่ว่าคุณไปตัดอีกไม่ได้นะ เพราะเราเช็คตั้งแต่ก่อนไดแล้วนะครับ มันงอก็งอเพราะการไดผมนะครับ พอตัดปั๊บไปทีนี้ พอลูกค้าปล่อยธรรมชาติมันไม่เท่ากันทีนี้เอา แล้วเขาจะมองว่าเราตัดผมไม่เก่งตัดไม่ละเอียดนะ ผมย้อนมีไหมไม่มี แต่ก็หาเรื่องตัด นิดนึง นะ เอาข้างนี้กลับมีอีกมีข้างเดียว ย้อนไม่เยอะนิดหน่อย แล้วก็ จัดการมันก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะ ไปดันกรอบทรงให้มันเบี้ยวนะ ตัดให้คมๆตัดตรงไปเลย ตัดไปก็จิ้งซ้ำลงไปอีก ตอกย้ำความนุ่มและความคมนะ วันนี้ใส่แว็กไหมสักหน่อยไหม
ไม่ต้อง
มันจะแห้งไปไหม ใส่ให้มันเงาเงานิดนึงไหมนิดนึง นะครับมันจะดู แห้งๆเกินไป นะครับ บางคนก็ชอบแห้งๆไม่ใส่แว็กไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่สเปรย์ บางคนก็แพ้นะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าแบบ ดูสภาพมันแห้งๆก็ชวนลูกค้าใส่แว็กนิดนึงนะครับ เพื่ออะไรให้มันเงาให้มันหอมนั่นเองนะครับให้มันอยู่ทรงมันหนืดนิดนึง นะครับผมมันจะไม่ปลิวตามลมเกินไปนะ ครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณป้อมบางนาที่อนุญาตให้ ช่างใหญ่นะครับถ่ายวิดีโอสอนตัดผมลง YouTube นะ ก็ส่งเสริมให้ประชาชนนะครับมีแนวทาง มีช่องทางในการเรียนรู้ด้วยตัวเอง มีแนวทางในการ เอาแบบผมนะครับ ไปตัดนะครับให้ช่างประจำตัดก็ได้ นะครับ ก็ขอให้คุณป้อมและครอบครัวมีความสุขความเจริญนะ เดินทางกลับบ้านปลอดภัย ค้าขายอะไรก็ขอให้เฮงๆรวยๆเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี วันนี้นะครับช่างใหญ่ไม่มีค่าตัวให้นะ ครับช่างใหญ่โอกาสหน้านะครับ มีค่าตัวก็เดี๋ยวจะประกาศลง YouTube ให้ทุกคนเลยนะ จะได้แก้จนกันนะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายของคุณป้อมนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะกินอิ่มนอนหลับ รอดพ้นจากโควิด -19 ก็อย่ากาดตกนะครับ ทุกคนมันเป็น2ขีดกันหมดแล้ว มีช่างใหญ่เหนียวสุดเลย ขีดเดียววัดยังไงก็ขีดเดียวนะ ก็ไม่อยากติดนะที่พูดนะครับช่างใหญ่ก็ใส่หน้ากากอนามัยทุกคน นะครับฉีดวัคซีนกันคนละ3เข็ม4เข็มแล้ว เดี๋ยวจะไปหาเข็มที่4ที่5ที่6อีก นะครับ ตรงนี้นะครับตรงฐานทรงตรงเนี้ย มันเป็น feeling ของช่างนะตรงเนี้ย นะครับ ถ้าเราเอาบางมากก็ไม่ได้ กรอบทรงชั้นที่1มันจะดูบางเกินไปนะ ให้มันเหมาะสมนะครับให้มัน balance นะครับ balance ซ้ายขวานะ ครับ ที่โด่งดังที่ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอนะครับก็จะมีคลิปของคุณจิ๋มหนองแขมนะ ผมจำได้ว่าพี่จิ๋มเขาแผลเป็นอยู่ตรงนี้ ด้านขวานะครับ แล้วก็คลิปต่อมาก็จะเป็นคลิปของ พี่กุ้งกม.27นะ แล้วก็ดูเป็นล้านวิวแล้ว ผมก็ไม่นึกว่าคนจะดูเยอะนะ ก็ตัดไปตามหน้างานนะครับเหมือนนางแบบพี่ป้อมเลย นะครับ อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็โทรศัพท์จองคิวเข้ามา 10 โมงเช้านะถึง 5 โมงเย็น คิวละ1 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจู่โจมเข้ามานะผมมี การ เรียนการสอนด้วย ก็ตัดตามคิวนะครับ สไลด์มากไม่ได้หูโผล่นะหูกลางอีกเห็นไหม ก็ต้องเก็บความหนาไว้นะครับ จะได volume ก็ได้ก็ดีนะครับทรงนี้ไดตรงไม่สวยนะ พี่ป้อมนะ ต้องได volume นะครับไดยกทุยจะให้มันทุยสูงกว่านี้ก็แค่อะไรใส่มูสกับอาหารผมมันงัดโคนขึ้นนะ ผมไม่ได้ไดแน่นมากนะไม่ได้เอาเป็นเอาตายไดแค่ให้รู้ทรงว่าประมาณนี้นะลูกค้า นะครับจะได้ประมาณนี้สวยประมาณนี้ บางท่านก็บอกว่าอยากจะมาเป็นนางแบบให้ช่างใหญ่ ช่างใหญ่ไม่ได้ตัดฟรีนะตัดผมหัวละพันนะช่างอู้800ช่างเป็น500นะครับบางทีก็ดึกดื่นโทรมานะครับยังไม่รับนะยังไม่รับถ้ารับเดี๋ยวจะบอกนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ป้อมมากขอบคุณครับพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบายขอให้มีความสุขกับการติดตามรับชม YouTube นะ ความรู้คู่แฟชั่น ปี 2022